ยังคุยกันอยู่
<chuckles> ยังคุยกันอยู่ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับโบราณโบราณหน่อยนะว่าเป็นความรู้ทั่วไปที่สาวๆไทยเนี่ยควรรู้นะ
อาค่ะ ใช่
อ่ะเรื่องที่นุ้จะพูดต่อไปนี้นะคะเป็นเหมือนกับแบบว่าความเชื่อเรื่องข้อห้ามที่คนโบราณเนี่ยเขาได้พูดกันมาตลอดในทุกหลายๆเหตุการณ์
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เอาอย่างแรกเลยหลายๆคนคงจะเคยได้ยินละเขาบอกว่าเวลาทานปลาเนี่ยห้ามพลิกปลา
ค่ะ อืม ห้ามพลิก หมายถึงว่ากลับด้านปลาค่ะ
ห้ามพลิกคือกลับได้คือกินด้านหนึ่งเสร็จแล้วอย่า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 กลับอืมนะรู้รู้ไหมคะว่าเพราะอะไร
ค่ะ อ๋อ เออ ไม่ทราบเหมือนกันแต่แต่กำลังงงอยู่ว่าไม่ให้พลิกแล้วจะกินอีกด้านหนึ่งได้ยังไง <chuckles> อ๋อ
ว่า เอาก้างออกไง ดึงก้างออกอ่ะจะบอกว่ากินได้นะคะบอกว่าโบราณเนี่ยเขาถือว่าถ้าเกิดพลิกปลาเนี่ยเวลากินเนี่ยเขาบอกว่าเวลาแบบนั่งเรือ
ค่ะ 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 อืม
อืมเรือจะล่มแล้วล็อกให้เลาะก้างปลาออกแทนนะคะแต่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาเป็นกุศโลบายของคนโบราณมีแบบประมาณเขาตั้งใจว่าแบบห้ามลูกทางอ้อมว่าอย่าพลิกเพราะมันเป็นมารยาทที่ไม่ดี
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มารยาทที่ไม่ดีในที่นี้เวลาคุณผู้ชมลองนึกนะคะว่าถ้าเป็นปลาตัวใหญ่อะ
ค่ะ ค่ะ อืม
คนไทยก็จะชอบกินปลากันอยู่แล้ว
แล้วมาพลิกอย่างงี้
แล้วพลิกมันอาจจะกระเด็นเละอ่าใช่นะคะดังนั้นก็คือเขาก็ห้ามว่าไม่ควรจะพลิกเพราะว่ามันเป็นกิริยามารยาทที่ไม่ดี
มันก็จะเละตุ้มเป๊ะไปหมดอาค่ะ ค่ะ อืม อา จริง อันนี้จริงค่ะ
อาจจะเกิดแบบว่า <laughs> อะไรที่มันอยู่ในจานแบบเละแผลออกมาอะไรเงี้ย
กระเด็นเลอะเทอะไปหมดค่ะ
อืมดังนั้นก็คือเป็นการฝึกมารยาทให้กับเราด้วยเวลาไปทานไหนกับใครกับอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็ให้ดึงก้างออกแทน
อืม
อืม
อันนี้จริง
เนาะแยบยลมากเลยอ่ะ
ค่ะ
คนโบราณเนี่ยคือเขาคิดไกลอ่ะ
แล้วมีการเอาไปเปรียบเทียบกับเรือด้วยนะ ทำให้เรานึกภาพแบบถ้าเกิดเป็นเด็กอะนึกภาพ
อืม
เออจริงนะเดี๋ยวเรือมันจะล่มพลิกคว่ำอะไรอย่างงี้
เออเหมือนมันเป็นเรือล่มเรือพลิกอะไรอย่างเงี้ย
อา เด็กก็เลยเชื่อกัน
ใช่เด็กเด็กกลัวนะอ่าต่อไปค่ะเขาบอกว่าการทานข้าวเนี่ยอย่าให้ช้อนกระทบกัน
ค่ะ อืม
หลายๆเราจะได้ยินว่าถ้าช้อนกระทบกันจะมีคนมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าช้อนกระทบกันเนี่ยเขาบอกว่าคนโบราณเนี่ยถือนะคะว่าไม่ให้กระทบกันเขาก็จะบอกว่าเนี่ยกระทบอุ้ยมีข่าวร้ายมันืจะมีเรื่องร้ายเข้ามาอย่ากิน
เสียงดัง อาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อ ม ค่ะเดี๋ยวจะมีคนมาเยือนที่บ้าน อะไรอย่างงี้
อย่ากินข้าวให้ช้อนมันกระทบกันแต่ที่เขาห้ามเนี่ยก็เพราะว่าคือเหตุจริงๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ มารยาทอีก ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นมารยาทนะคะ
อื ม ค่ะ
แบบว่ามันก็จะเสียงดังอะ
เออ ดูเสียงดัง ดูโช้งเช้ง ดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ
ใช่แล้วบางทีเนี่ยการที่แบบรีบทานรีบตักอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราไปชนกับคนอื่นด้วยไม่ใช่ว่าเราชนด้วยมือของเราเองนะก็ไปชนกับคนอื่นก็ไม่ดีด้วยอะไรเงี้ยเออก็ดีมากนะคะและอีกอย่างการร้องเพลงในครัว
ค่ะ อา ใช่แล้ว ค่ะ เออใช่แล้ว ค่ะ อ๋อ เคยได้ยินว่าตอนร้องเพลงตอนทานข้าวเออประมาณนั้นค่ะ
อืม จะมีสามีแก่ ใช่ไหมใช่ค่ะคนโบราณเขาขู่สาวๆในโบในยุคโบราณไว้แบบนี้นะคะว่าจะมีสามีแก่นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการร้องเพลงทำให้เสียสมาธิในการทำกับข้าวแค่นั้นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คือเวลาร้องเพลงแล้วน้ำลายมันกระเด็นไง
อืม
คนโบราณเขาจะแบบโอ้โหตำน้ำพริกใช้ครกใช้เคี่ยวหม้ออะไรอย่างงี้ไหม
ดูเลอะเทอะ อา เดี๋ยวเผื่อใส่ส่วนผสมผิดไป อะไรอย่างงี้ค่ะ
ใช่ทั้งสมาธิแล้วก็เรื่องของความสะอาดในการทำอาหารด้วย
ค่ะ อื
เออก็ดีเนาะ
ม ดีค่ะ
นั่นก็ไม่ต้องพูดมาก
อา หยุดพูด
อย่างแบบว่ากุ๊กจริงๆนี่เขาเงียบเลยนะ
เงียบเลย ใช่ค่ะ
คือเหมือนแบบดูเขาทรงภูมินะ
เขาจะมีการปิดผ้าปิดปากอะไร
ปิดนู่นปิดนี่ใช
มีถุงมง่ถุงมือ คือแบบดูสะอาดสะอ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเนี่ยแหละก็เป็นความสะอาดในด้านการครัวไปนะคะเอาอีกอย่างหนึ่งเวลาคดข้าวอย่าเคาะหม้อเขาบอกว่าชาติหน้าเนี่ยปากจะแหว่ง
อืมค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ปากจะแหว่งค่ะ
เชื่อไหม กลัวไหมถ้าอย่างนั้นอะ
ตอนเด็กเชื่อตอนนี้ไม่เชื่อ
ที่แบบว่าควักเสร็จเคาะเคาะเคาะให้ให้ข้าวมันหลุดออกจากทัพพีไง
เออ ค่ะให้ข้าวมันหลุดค่ะ
ใช่เขาบอกว่าปากปากจะแหว่งในชาติหน้าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นหม้อดิน
อืม อืม ค่ะ อืม
อ่าจะหุงข้าวก็หุงหม้อดินแล้วถ้าเกิดไอ้ทัพพีอะมันก็จะเป็นเหล็กเป็นอะไรหรือว่าเป็นไม้
ค่ะ ค่ะ อามันก็จะไปติดกันค่ะ
ใช่ แล้วพอควักข้าวคดข้าวเสร็จเนี่ยไปเคาะเดี๋ยวหม้อจะแตก
อา
ไม่ใช่อะไรหรอกไอ้หม้อดินเดี๋ยวมันจะแหว่ง
ใช่เขาก็เลย หลอกเด็กๆก็จำฝังใจจนโตไงค่ะ
หลอกว่าเดี๋ยวปากแหว่ง ใช่นะคะก็ถือว่าเป็นมารยาทที่ดีด้วยตักเสร็จติดก็ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนะก็ทำไป
อืม ใช่ เอาไปใส่ เดี๋ยวนี้เขาแบบมีน้ำไว้จุ่มทัพพีใช่ค่ะ
มีน้ำใส่ก็จุ่มก่อนใช่แล้วนะคะเอาละค่ะอีกอย่างหนึ่งคือกินนอนนอนอยู่แล้วก็กินกินนอนกินนอืนจะเป็น
อ ม ค่ะ เคยเป็น
เป็น <laughs> เป็นงูเขาบอกว่าจะเป็นงูนะคะคำบอกเล่าของผู้ใหญ่ก็บอกเด็กว่าอุ้ยเดี๋ยวจะเป็นงูนะเด็กบางคนไม่สนนะ
เคยเป็นเป็นงูเออใช่ ค่ะ ตอนเด็กเป็นนะ เคยเป็นแล้วแบบ
เป็นเป็นขี้เกียจขี้เกียจนั่งอะ
ที่บ้านบอกว่า "ไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นงู
เดี๋ยวจะเป็นงูนะบอกอยากเป็นงูอะไรอย่างเงี้ยเออนะเขาบอกว่าเวลา
" ค่ะ <chuckles> เออ ก็ว่ากันไป
คือเหมือนกับแบบเวลางูเนี่ยเขาเขาไม่มีทางลุกกินอยู่แล้วไง
ใช่
เออเขาก็จะนอนกินอยู่อย่างนั้นใช่ค่ะมันก็เป็นคำบอกเล่าสอนเด็กๆว่าให้มีมารยาทในการที่จะทานอะไรก็ควรจะนั่งทานให้เป็นกิจลักษณะ
เป็นสัตว์เลื้อยคลานค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เท่านั้นเองนะคะเหมือนกับคนโบราณที่เขาแบบตั้งกุศโลบายเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อมารยาทที่ดีงามอะ
อืม ค่ะ ใช่ เราก็มีการสอนกันมาตั้งแต่
ซึ่งเมืองนอกไม่รู้มีไหมนะ
เด็ก ๆ เมืองนอกอาจจะมีการสอนแบบอื่น หรือไม่ก็อาจจะบอกตรงๆอา
เป็นอุบายอื่นๆอืมนะแต่ว่าคนไทยเนี่ยเป็นการบอกอ้อมๆซึ่งแยบยลน่ะ
ค่ะ ใช่
จริงเป็นอะไรที่แบบโอ้โห
ดูฉลาดหลักแหลมลึกลับเออใช่ค่ะ
เป็นภูมิปัญญาเลยนะของคนโบราณน่ะดังนั้นก็คือตอนนี้ยังสอนเด็กสมัยใหม่ได้ถึงแม้อาจจะโดนเถียงอันนี้แน่นอน
อืม ค่ะ ต้องต้องโดนถามโดนอะไรอย่างงี้อยู่แล้วค่ะ
ถ้ากับเด็กสมัยใหม่อ่ะ ใช่โอ๊ยไม่เป็นหรอกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นการสอนบุตรหลานไปด้วยแล้วกันอืมนะ
อา ใช่แล้วเอาวัฒนธรรมไทยเดิม ๆประเพณีไทยเนี่ยแหละเอามาใช้
บางข้อนุกก็ยังไม่รู้ไง อืม
ใช่ค่ะเรื่องการพลิกปลาเนี่ยเราก็คิด ส่วนใหญ่นึกว่ามีแค่ภาคใต้เท่านั้น
อ่า
เพื่อนคนใต้เคยบอกว่าไม่ให้พลิกปลา
ค่ะ
แต่บางคนบอกว่าคนภาคกลางไม่เป็นไร
อื ม
คนอีสานไม่เป็นไร
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
อืมเหมือนกับที่เขาบอกว่าเป็นเรือไงเพราะว่าเป็นวิถีชีวิตของคนแบบชาวประมงอะไรอย่างเงี้ยแบบพลิกเดี๋ยวเขาจะเรือคว่ำนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นโอ้ดีทีเดียวเป็นความรู้ทั่วไปประดับความรู้ไว้นะคะ
จริง ๆแล้วแบบ ทั่วไป ใช่ค่ะอืม เดี๋ยวคว่ำ อะไรอย่างงี้ใช่แล้ว ค่ะ อืมให้รู้ไว้ค่ะ
ดีใช่เพราะบางคนก็ยังไม่รู้อืม
อืม
นะ
มีอีกหนึ่งเรื่องค่ะไว้ประดับความรู้อีกเช่นเคย
ค่ะ
อันนี้มาไขข้อสงสัยกันสำหรับคนที่เลี้ยงสุนัขนั่นเอง
ค่ะ
หลาย ๆคนบอกว่าอาจจะสงสัยว่าทำไมเห็นสุนัขว่าแบบทรมานอะ
อืม
เราเป็นคนเลี้ยงสุนัขเหมือนกัน ทำไมต้องให้สุนัขแบบเจ็บ น้องหมาเราเจ็บตัว
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ซื้อสุนัขมาต้องไปตัดหู
ค่ะ อุ้ยต้องตัดเหรอ
ต้องไป บาง บางพันธุ์ค่ะโดนตัดหู
ค่ะ
โดนตัดหาง บางพันธุ์นี่โดนดามหูเอาไว้
เขาจะตัดไปทำไมอ่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะตัดในสุนัขที่เป็นพันธุ์พิทบูชิวาวาหรือว่าจะเป็นเอ่อบูลด็อก
อ๋อ เพื่อตกแต่งเหรอคะ
อ่าตกแต่งเลยอันดับแรกเลยค่ะแต่ว่าพิทบูเนี่ยเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยสุนัขพันธุ์พิทบูค่ะเขาจะเป็นสุนัขที่แบบว่าล่าเหยื่อ
โอ้โห อืม
เออสุนัขที่ใช้เพื่อการต่อสู้โดยเฉพาะ
เพื่อล่าเท่านั้นอืม
แล้วทีนี้เนี่ยหูเขาจะพับลงเขาก็บอกว่ามันเป็นจุดอ่อนของคู่ต่อสู้คือคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็จะกัดแต่หูแต่ถ้าเกิดว่าดามให้หูมันตั้งขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบบึกบึนดูแข็งแรง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ดูแบบว่าเออสู้ได้
แล้วแบบมันจะเอี้ยวมากัดได้ยากด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออเอี้ยวมากัดได้ยากใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นแบบเหมือนกุศโลบายอย่างหนึ่งที่แบบคนเขาคิดกันไปเองว่าเนี่ยสุนัขมันมองกันแล้วแบบหูเนี่ยเป็นจุดอ่อนแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ แต่หนูคิดแทนสุนัขอีกตัวนะ <laughs> เฮ้ยพันธุ์อะไรวะทำไมหูไม่เหมือนฉันเลย
เออ ค่ะ ทำไมหูไม่เหมือนฉันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออก็เป็นความคิดที่ดีอีกแบบนึงนะ
เออมันคงงงๆแบบทำไมหน้าแปลกๆเอออย่างนั้น
คงงงๆทำไมพิษบูหูตกอะไรอย่างงี้ ค่ะมันก็จะทำให้เราแบบเห็นกันไปโดยปริยายแล้วว่าเนี่ยอย่างบูลด็อกอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นหูตั้งแล้วก็หางกุดคือเขาจะต้องตัดหางกันด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ทรมานอะไรอย่างสมมุติว่าพันธุ์พุดเดิ้ลนะคะผู้เลี้ยงเนี่ยนิยมพาไปตัดหางกันอยู่แล้วเพราะว่าพุดเดิ้ลเนี่ยมันมีค่านิยมที่แบบว่าจะต้องเป็นหมาพันธุ์หางกุดเพื่อความสวยแล้วก็ได้มาตรฐานของสุนัขในสายพันธุ์นี้
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อเป็นแบบเพื่อความสวยงามจะได้เลี้ยงขนเขาได้ปุกปุยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ ตกแต่งใช่แล้ว
อืม
ค่ะแต่จริงๆน่ารักค่ะแต่จริงๆถ้าเกิดจะตัดเนี่ยต้อง
โอ้ยน่ารักเนาะ <laughs> แต่มันดูขัดขัดกันนะ
ต้องตัดตั้งแต่ตอนที่อายุน้อยๆเลยไม่งั้นเขาจะเจ็บอะทรมาน
ต้องเจ็บสิ
ใช่ค่ะ
เราลองคิดดูถ้าเราเอาติ่งหูมาตกแต่งมันก็เจ็บอ่ะ
เราโดนตัด <chuckles> อ่าใช่ค่ะ
อืม
แต่น่ารักนะเนี่ยมันก็จะเป็นพันธุ์ของมันแบบว่า
แต่ก็น่ารัก
original ว่าพอพบเห็นสุนัขพันธุ์นี้ก็จะแบบต้องเป็นหมาหูตั้ง
เหมือนคนไปกำหนดเองว่าลักษณะที่ดีจะต้องเป็นยังไงอ่ะ
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
คงไม่ถามเขาสักคำเลยอะ
ไม่มีไม่ต้องถามคือฉันตัดเองเสร็จสรรพเมื่อเมื่อแรกเกิดเอออันนี้ก็เป็นความรู้
โอ้เนาะก็สงสารเขา ค่ะ
ไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่แล้วเห็นบางทีเนี่ยสุนัขแบบพันหูแหลมๆอ่ะเขาจะเอาอะไรนะเหมือนผ้าเอามาดามไว้ใช่ไหม
ค่ะ เหมือนผ้าไปดามเอาไว้นั่นแหละค่ะคือการดามหูใช่
คือเหมือนเป็นกาวติดหรือเปล่าอันนี้หนูไม่หนูไม่รู้เหมือนกัน
เป็นเป็นเหมือนกับ TAPE แล้วเขาก็จะใช้เอ็นนะคะเพื่อที่จะดามไว้อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนเท่านั้นหูเขาก็จะตั้งขึ้นแบบนี้เลยแต่สุนัขเขาเจ็บนะคือเขาทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ ใช่มันคือธรรมชาติของเขามันไม่ใช่อย่างนั้นไง
อืม ใช
ก็เลย่ดูฝืนๆหน่อยเออดังนั้นก็อย่าไปทรมานมันเลย
ค่ะ อย่าไปทรมานใช่
เลี้ยงแบบว่าเอาที่มันดั้งเดิมมาอาจจะตกแต่งแต่งก็แค่ขนแบบแบบทำให้เขาไม่เจ็บอ่ะ
จริงๆส่วนใหญ่แบบ ในฟาร์มเขาทำกันมาไง
เออเนาะ
อืม
ก็เหมือนอย่างที่บอกไงว่าคนน่ะไปกำหนดเองอะ
ค่ะ คนไปกำหนดใช่ค่ะ
ว่าลักษณะที่สวยงามจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ใช่ ตอนแรกเราก็นึกว่าหมาจะแบบน้องหมาคือจะพิการหรือเป็นอะไรถึงได้ตจะต้องไปดามแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ค่ะ อืมจริงๆไม่ใช
คือเพื่อค่วามสวยงามเพื่อสายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเออเออนี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าเขามีการตัดแต่งได้ด้วยดังนั้นไปทรมานสัตว์เลย
อืม ใช่ ทรมานค่ะ
น่าสงสารนะคะให้เขาอยู่อย่างมีความสุขสะดวกสบายแล้วบางคนเนี่ยนุกเห็นเอาเสื้อผ้า
อืม ใช่ ค่ะ
แบบชุดแบบไปเดินจตุจักรจะเห็น
เออ
อย่างกาเกลแบบเป็นแบบ
เยอะแยะมากมีกางเกงยีนด้วยนะ เอาแบบให้ใส่กับ
อืม เป็นสูทมีทักซิโดนะแล้วก็มีแบบอะไรไม่รู้อะเยอะแยะไปหมดซุปเปอร์มงซูเปอร์แมน
เข้าคู่กับเจ้าของ อาใช่ เขารำคาญนะใส่รองท้งรองเท้า อะไรอย่างเงี้ย
ใช่พอบางทีนุกเห็นแล้วเขาก็จะวิ่งดุกดิกดุกดิกใช่ไหมสุนัขตัวเล็กๆอะไรเงี้ยจะมีความรู้สึกคันหรือเปล่าที่วิ่งอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ เออเขารำคาญ
อืมนะคะดังนั้นก็คือนึกถึงใจเขาใจเรานิดนึงถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นสุนัข
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ <chuckles>
<laughs> เข้าใจได้ไม่ทั้งหมด
แต่เราเข้าใจเราเข้าใจบ้างค่ะ
แต่ก็ต้องเข้าใจแบบว่าลักษณะผิวพรรณเขามันไม่ไม่ได้มาแบบนั้นน่ะ
อืม ถูกต้อง
เออ
ค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวนี้ก็ฝากไว้ด้วยเอาพูดถึงเรื่องในการทารุณสัตว์เดี๋ยวนี้คือเราก็เล่น
ฝากไว้ด้วย ค่ะ
Facebook เนาะเราก็จะเป็นแฟนเพจเกี่ยวกับพวกอ่าองค์กรต่างๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอย่าไปรังแกเขา
ใช่ ค่ะ อืม ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เห็นเยอะมากสำหรับคนที่ทำร้ายสัตว์อ่ะ
ค่ะ อืม
เป็นแหว่งเลือดอาบแบบโอ้โห
ขนาด ข่าวออกแล้วออกอีก อย่างเรื่องการค้า
อืม ค้าสุนัขข้ามชาติ
ค้าสุนัข อย่างเงี้ย ก็ยังทำกัน
อืม
ใจร้ายมากค่ะ
นั่นสิ ใช่แล้วเห็นบางรูปเนี้ยเขาเอามาโพสต์แบบว่าให้สะเทือนใจคนนะให้คนช่วยเหลือแบบสุนัขเนี่ยถูกลอกขนหมดแล้วนะ
ค่ะ โอ้โฮ
ด้วยความร้อนอะไรเงี้ยแล้วบางทีแบบจับคอไปเฉือนเนื้ออะไรเงี้ยน่ากลัวเห็นแล้วสะเทือนใจอ่ะไม่อยากให้เกิด
ค่ะ อืม อืม ไม่สมควรเลยนะ
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยเออนะโอ้น่ากลัวเลยทีเดียวนะคะเอาละ
ค่ะ ต้องระวังกันนิดหนึ่ง
ใช่
ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลนะ
สลดใจ ใช่
อืม
นะคะเอาละค่ะอีกเรื่องราวหนึ่งนะที่มามาฝากกันนะคะเป็นภาพน่ารักน่ารักนะคะของเด็กน้อยคนหนึ่งที่เขาเนี่ยแบบยังไงอะสนุกสนาน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
กับการได้ของขวัญ
อื
แต่ว่ามีเรื่องราวเซอร์ไพรส์แต่เธอจะมีปฏิกิริยายังไงเออนะเดี๋ยวไปดูกัน
ม อืมอาเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะนะคะฝากเป็นเรื่องราวของหนูน้อยคนนึงนะคะหนูน้อยคนนี้นะคะเขาก็แบบว่าคุณแม่เขาเนี่ยอัดไว้ชื่อน้องลิลลี่นะคะคุณแม่เขาเนี่ยน่ารักคุณพ่อคุณแม่ก็คือแบบว่าวันนี้เป็นวันเกิดน้องเขาก็เลยแบบว่าซื้อของขวัญให้
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
คือด้วยวิถีชีวิตของชาวตะวันตกเขาก็จะแบบเทให้ลูกเขาเต็มที่เลยเวลาถึงวันสำคัญ
อืมนี่ไงได้กระเป๋าเลยกระเป๋าใบใหม่ค่ะ
ในกระเป๋าเป็น princess นะเจ้าหญิงแต่ก็ตื่นเต้น
อืม ดุ กระเป๋าตัว ใหญ่ กว่าตัวน้องอีกนะ
ใหญ่มากอ่ะแม่แบบใช้เผื่อโตไง
<chuckles> เออ <chuckles>
นะข้างในก็จะมีของเยอะแยะ
เปิดเปิดมาของเล่นเต็มเลย
ดูคือแบบเราคิดว่าถ้าเราเป็นเด็กเราก็จะเป็นหน้าอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ อาจะตื่นเต้น อ๋อมีสมุด
ฟิลนี้เออมีแบบ ดีวี ดี
เออ
หลายๆแบบมีแบบว่า
ค่ะ มีมีเอาขึ้นมาอวดด้วยนะ
อ่าดีวีดี ดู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 เขาทำหน้า
สมุดภาพระบายสี
เขาบอกโอ้โหแม่ไปซื้อมาเหรออะไรอย่างเงี้ยเออแต่ให้นุกดูนะอ่าอันนี้ก็เป็นแบบว้า
เออ ค่ะ โอ้โฮดีใจ
วแบบเขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วยังมีแบบ
อ๋อมีเสื้อผ้าชุดใหม่ด้วยค่ะ
อืมมีชุดใหม่ ชุดใหม่กางเกงใหม่เขาจะแบบตื่นเต้นของก็ได้เขาได้ของขวัญเยอะนะ
อืม เออเขาได้ของขวัญเยอะ เปิดกระเป๋ามานี่แบบ โอ้โฮ เซอร์ไพรส์ เจอตั้งหลายอย่างค่ะ
อืมใช่ เอาก็เคยคือไปรับ
ยังมีอีก
อ่าใช่ค่ะมีเยอะเลยมีของเล่นอันนี้เป็นแบบของ
อืมโอ้ยังไม่หมด
ขนมอันนี้ก็เป็นเสื้อ
ค่ะ อ
เหมือนน้อืงคนนี้เขาจะชอบแบบว่าดิสนีย์อะไรที่เป็นดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยเป็นเจ้าหญิงเป็นตัวการ์ตูนของดิสนีย์มิกกี้เมาส์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ม อืม ค่ะ ค่ะ อืม I love Disney เลย
ก็จะแบบโอ้ตื่นเต้นจริงมีมีเยอะเลยนะ
อืม
ในกระเป๋าแต่ว่าให้คุณผู้ชมดูเราดูต่อไปตอนนี้ยังดูเหมือนเฉยๆไงไม่มีอะไรแต่ตอนสุดท้ายเนี่ยมีอะไรให้คุณผู้ชมดูแน่นอน
ค่ะ ยังดูเฉยๆ ค่ะ อื ม
นะ อันนี้เป็นขนม
อ่าโชว์ใหญ่เลย
อ่าเขาก็ตื่นเต้นเดี๋ยวควักมาหาใช่
มีครบทุกอย่าง อันนี้เหมือนจะให้ลูกออกเดินทางไป adventure ประมาณนั้นเออ
อ่าใช่แล้วนะ จะรับรู้ถึงตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายได้รู้กันว่าน้องอ่ะ
ค่ะ เออค่ะ ค่ะ
มีปฏิกิริยาอะไรยังไงกับอะไร
เริ่มเริ่มงงกับสิ่งของว่าเยอะละ
อืม เอ๊ะเยอะ
ยังไงไอ้อะไรยังไง
เขาคุยกับแม่เขา
ค่ะ
แม่เขาก็ถามว่าไปดิสนีย์แลนด์ไหมเอื
อ ม
อ เพราะว่าน้องอยากไป
ค่ะ อืมอ่ะคุยอยู่คุยอยู่อืม
ไปวันนี้เลยเหรอ เออ นะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือแปลให้เพราะดูมาแล้วบอกว่าไปดิสนีย์แลนด์ไปวันนี้เลย
ค่ะ อ
อืม
ืม
พอไปวันนี้น้องร้องไห้อะ
ดีใจดีใจโอ้ยดีใจคือแบบเป็นความใฝ่ฝันอยู่แล้วว่าอยากจะไป
นี่คือดีใจนะ
ค่ะดีดีใจมาก
อ๋อได้อ๋อได้ยินเสียงน้องเขาหน่อย
เสียงมาแล้วค่ะโอ้ยร้องไห้เลยเนื่องจากคุณแม่เซอร์ไพรส์ที่แบบเป็นของดิสนีย์หมดเลยอ่ะอืมเสมือนได้รางวัลที่หนึ่งอ่ะเออ
เขาตั้งตัวไม่ติดอ่ะ
<laughs> เสมือนแบบนางงามที่เขาได้รางวัลที่หนึ่งแบบฉันดีใจมากได้แล้วเหรอนี่
ใช่
ค่ะร้องไม่หยุดเลยตกลงจะดีใจหรือเสียใจ
เขาดีใจนะ
<laughs>
เวลาดูแล้วรู้เลยว่านั่งยิ้มอ่ะเออ
อืมคือแบบรู้ทันทีเลยว่าเด็กเขาดีใจมากอ่ะ
ร้องไห้ไปด้วยเต้นไปด้วย
เต้นไปด้วยได้ไปละ
ดีใจ
<laughs> อันนี้คือดีใจเออ
bye bye เอา bye bye นะเที่ยวให้สนุก
bye bye แล้ว
น่าจะมีคลิปวิดีโอมาอัปเดตว่าน้องไปเที่ยวเป็นยังไงนะ
ค่ะ อืมไปเที่ยวเป็นยังไงบ้างไม่ใช่ไปดูแบบ
ไปร้องไห้อีก
เขาแสดงโชว์ไปร้องไห้ดีใจอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าดิสนีย์แลนด์จะมี parade ไม่เคยไปหรอกนะแต่ต้องเป็นอย่างเงี้ยเออใช่คุณพาไปยืนร้องไห้นะข้างพาเลทเปล่า
ใช่แต่รู้ใช่ค่ะ เอาใจเด็กๆไงเออ
อืมนะคะ ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำกับลูกหลานแบบนี้
อืมคือใส่ใจบ้างไม่ใช่แบบว่าออ่กไปแบบทำงานสมัยนี้ไงคิดซะว่าแบบเงินต้องเป็นปัจจัยหลักฉันจะต้องทำงานเพื่อแบบให้ความสุขลูกหลานได้เต็มที่
ใช อืม ค่ะ จะให้ต้องเป็นเป็นวัดเป็นเงินเป็นเงินอย่างเดียวจริงๆไม่ใช่อ่ะ
เออ จริงๆแล้วมันไม่ใช่
เออนะเด็กต้องการอะไรที่มันแบบคล้ายๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือให้เขามีกิจกรรมร่วมกับพ่อแม่เป็นความทรงจำที่ดี
อืม ใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนมีบทวิจารณ์เหมือนกันนะเขาบอกว่าอ่าชาวตะวันตกเขาจะให้ความสำคัญกับการดูแลเด็กมากมากเป็นพิเศษ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
อีกหน่อยเนี่ยพอน้องน้องๆเหล่านี้อายุประมาณ สิบห้าสิบหก เขาปล่อยแล้วไง
ค่ะ ใช่
อ่าดังนั้นก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพอมีลูกเล็กอยู่เขาคุณพ่อคุณแม่ก็ตระหนักถึงหน้าที่ที่แบบว่าต้องดูให้เต็มที่จริงๆ
ค่ะ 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 อืม ค่ะเขาบอกว่าเป็นเป็นช่วงฉวยโอกาสด้วยไง
แล้ววันหนึ่งก็จะปล่อยเขาไป ใช่ เป็นช่วงเวลาดีๆ
อืม
เพราะวันหนึ่งถ้าเขาออกไปอยู่โลกภายนอก
ใช่ค่ะ
ลูกก็จะมีความรู้สึกว่า
ฉุดกลับมาไม่ได้แล้ว
เขาจะต้องเป็นพ่อแม่ที่ดีเหมือนกัน
เขาก็จะต้องไปอยู่กับสังคมเขาใช่ค่ะ
อ่าอย่างนั้นนะคะ ก็คือเป็นเป็นแบบอย่างที่ดีอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ
ที่คุณพ่อคุณแม่ในยุคปัจจุบันที่ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยน่าจะหันมาใส่ใจสักหน่อยนะคะอ่ะไปช่วงหน้ากันบ้างนะคะ
อืม ใช่แล้ว ค่ะ
ช่วงหน้านะคะก็ยังมีโครงการดีๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะคะ
ค่ะ อืม
และแอมมีอะไรคะ
ค่ะ ของแอมค่ะมีการดูแลผิวหลังออกแดด
ว้าว
นี่เดี๋ยวมาดูกันช่วงนี้อากาศร้อนด้วย
ค่ะ
ค่ะ